ฮัลโหลโยโย่สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Bigdekdeez นะครับวันนี้ Free Fire ผมเพิ่งเข้ามาก็ขึ้นหน้านี้มาเลยนะฮะ เงินขั้น 1,000 เพชรนะครับ pre-order ขั้นสูงได้รับสิทธิ์ขั้นสูงนะฮะ คืออ่ะไม่อธิบายแล้วกันว่าได้อะไร <coughs> เพราะว่าก็เคยเลื่อนๆกันอยู่นะฮะ แมวครับผม แมวครับโอเคไปครับ <laughs> จะอัดคลิปครับ <laughs> โอเคได้ขั้น50ขั้นนะฮะแล้วก็ได้ ไอซ์วอล มาทันทีเลยนะฮะซึ่ง skin ไอวอลผมยังไม่มีเลย นะฮะผมมีแค่ skin ไอวอลสีดำที่เขามาแจกฟรีแค่นั้นเองนะกับ skin ไอวอล โปลีกโง่ๆอันเล็กๆนะฮะ เห็นแล้ว เห็นไอวอลแล้วอยากได้จัดเลยครับผมจัดไปเลยครับผม 1,000 เพชร เป็นไง ไปแล้ว 1,000 เพชร เป็นไง นะฮะ เหลือ750นะครับแล้วก็เราก็จะจบการรีวิวกับเพียงแค่นี้ยอกยอกยังไม่จบนะฮะ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตลาดนัดนะฮะ ผมมีแต่ ID ใหม่ของผมนะครับที่ซื้อมานะครับแต่ว่า ID นี้ผมยังไม่ได้ซื้อนี่ จัดไปร้านค้า ตลาดนัดออนไลน์ครับผมเข้าไปกันเลย บบเข้าไปดูนะครับว่าจะมีชุดอะไรบ้างจริงๆอยากได้2ชุดนะฮะ เร็วๆซิจะเสียตังค์แล้วอะซึ่งทุกคนไม่ต้องตกใจผมไม่ได้โชคดีผมทำการรีมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกไว้แล้วว่าจะเอาอะไรนะครับอันดับแรกชุดนี้ครับผมชุดผู้หญิงนะครับอันดับที่2ชุดนี้ครับฮอตที่สุดแล้วในเวลานี้นะฮะ สาวๆเห็นสาวๆกรี๊ดนะฮะ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะจัดไปอีก1ดอกนะ ใช้ทั้งหมด677เพชรเอาไว้ทำไมทุกคนกดซื้อไปสิ เรียบร้อยฮะ สิ้นสุดวันที่30นะครับวันนี้ก็มาผ่านเพชรให้น้องให้ทุกคนดูนะฮะ จบแล้วครับผมวันนี้ของผมฮะ ไปแล้วไป เชื่อไหมว่ายังไม่ได้เล่นเลยทั้งวันเนี่ย นะฮะ ก็วันนี้ก็จัดไปแหลกลานนะฮะ เราก็มาดูชุดใหม่กัน กระเป๋าสะพายอันนี้ผมยังไม่มีนะฮะ ผมก็เลยซื้อมาถามว่าจริงๆอยากได้ไหมไม่ได้อยากได้หรอกแค่เอามาให้มัน เป็นส่วนลดเฉยๆเพราะว่าส่วนตัวผมชอบใช้อันนี้มากกว่านะฮะ มันดูแบบโอเคอะใส่กับชุดแล้วคือมันดูโอเคอะ คือแบบ โอเคอะ ยังไม่หมดแค่นี้นะกับกิจกรรม กิจกรรม Fast for Academy นะครับผม กิจกรรมนี้หลายๆคนก็น่าจะทำกันแล้วนะฮะผมก็ทำเหมือนกันนะฮะซึ่งตรงเนี้ยผมกดรับเกือบทุกวันนะฮะมีบางวันที่พลาดบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่สุดท้ายก็ <coughs> กดมานะฮะ แล้วก็แลกรางวัลนะครับ100 point ทุกคนจะเห็นนะครับว่าผมเอาท่าเต้นไปแล้วนะครับกับชุดนี้นะครับ ผมได้100 point พอดีนะครับซึ่งท่าเต้นนี้ผมยังไม่มีแล้วก็ชุดก็ยังไม่มีส่วนไอ หินอันเนี้ยผมมีแล้วแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะก็เลยแลกชุดนี้มากับท่าเต้นนี้มาเดี๋ยวไปดูท่าเต้นกันนะฮะ ไอ้ไม่ผมยังไม่ได้รับนี่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ และกดแลกมาแล้วนะฮะ รับทั้งหมดไปเลยแล้วกันโอเคครับผม ก็เดี๋ยวมาดูท่าเต้นกันนะฮะท่าเต้นผมยังไม่มีนะฮะ ไหนนะท่าเต้นอยู่ไหนนะไม่ใช่หยอกหยอกหยอก ท่านี้ผมยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาแทนท่านี้ ใส่เลยแล้วกันโอเค ไปละแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชุดหล่อๆของเรากัน หัวขาวแมนบัว ชุดมาแล้วนะฮะ ชุดพูดจริงๆอะอยากได้ชุดผู้หญิงเพราะชุดผู้หญิงน่ารักมากทุกคนดูดิหมวกก็สวยนะฮะ เสื้อก็สวยนะครับแถมมีกระเป๋าน้องแมวด้วยเห็นปะ เห็นปะสะพายกระเป๋าน้องแมวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักดีนะฮะผมเห็นแล้วผมชอบนะ <laughs> โอเคเปิดไปเลยแล้วกันนะฮะ กับชุดนี้นะฮะหัวขาวนะฮิตกันจังเลยก็ไม่คือจริงๆก็ไม่ได้ชอบฮะ แต่ว่าคือแบบ เติมมาก็เติมทำไมวะเนี่ยเอาเพชรคืนได้ป่ะเนี่ย ไปไม่เป็นไรทำไปแล้วก็เอามาเปิดไปนะฮะ แฟชั่นก็บานเบอะกันละทีนี้ โอเคครับผมต้องการคือทุกคนที่เอามาก็ต้องการแค่ทรงผมแค่นั้นใช่ไหม ซึ่งผมก็เหมือนกันนะฮะต้องการแค่ทรงผมนะจริงๆชีวิตจริงก็สไตล์นี้แหละผมก็กระเซาะกระเซิงแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ยังไม่เล่นนะฮะ อัดคลิปอยู่นะครับน้องๆ ไง เป็นไงหล่อเลยได้ทรงผมนี้เข้าไป ซึ่งจริงๆก็หล่ออยู่แล้วอะครับผมเข้าใจ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวผู้หญิงกันแล้วกัน มา เอาเป็นผมชอบใช้เคลลี่นะฮะเคลลี่อยู่ไหนคะที่รักเคลลี่มาแล้ว โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนแต่งตัวเลยแล้วกันเอาเซตนี้ยกเซตไปเลยนะอุ้ยมีหางแมวด้วย โอ้ยกูเติมเองนี่หว่าเล่นกันเองนี่หว่าตกใจทำไมวะเนี่ยโอเคใส่แล้วนะฮะ ยกเซตมาเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น 4v4 กันดีกว่าแล้วก็ไปดูไอวอลด้วยเนาะ ไปเลย 4v4 มีใครเชิญบ้างเนี่ยไม่มีเนาะ อ่ะดูกันว่าลูกแคนออนไหม ลูกแคนอยู่ฟรีสไตล์กันอยู่นู่นนั่นนี่กันอ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นฟรีสไตล์ก็ได้เราลองไปย่อใส่หนุ่มๆดูดิว่าจะ เป็นอะไรไหมฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมแต่งตัวแบบนี้ไปแล้วก็ไปย่อใส่หนุ่มๆนะฮะคิดจะเปลี่ยนใจกูก็เปลี่ยนนะเอาเข้าไป เดี๋ยวลองเปลี่ยนแว่นตาก่อนแว่นตานี้ไม่โดนนะฮะ เหมือนมีแว่นตาอื่นอ่ะอันนี้ก็ยิ่งไม่โดนใหญ่เลยนะฮะ <laughs> ตลกดี ใส่แว่นนี้ไหม ยังไม่รู้ว่าเราจะใส่แว่นแบบไหนดี <laughs> ใส่แว่นแบบไหนดีวะ เราจะใส่ผ้าปิดปากของ เซต ผ้าปิดปากของเซตไหนนะผมจำไม่ได้มันจะมีแว่นตาด้วยนี่เลย ไปแบบนี้เลยแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปฟรีสไตล์ แล้วเราจะลองดูว่า จะมีหนุ่มๆมาย่อให้เราหรือเปล่า ไปฟรีสไตล์มันก็ไม่เห็น ice wall เนาะ 4v4 อะไรไป จะได้ดู ice wall ด้วย ไปดูกัน ชุดใหม่นะพร้อมกับ ice wall ใหม่นะฮะ ทำไมนานนะนานแล้วเนี่ย เล่นเกมเดียวพอแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ มาดู ice wall กันนะฮะ <coughs> เฮ้ยทุกคนผมกดใช้ ice wall ยัง ไม่รู้ซื้อก่อนเลย เนี่ยชุดผู้หญิงน่ารักนะดูดิ เนี่ยมีกระเป๋าแมวกางเกงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่ไอวอลผมกดแล้วนะฮะทุกคนเป็นไงสวยไหม ดูดิดูไอวอลก่อน ด้านหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นด้านหลังของนักรบด้านหน้าก็จะเป็นด้านหน้า เป็นนักรบมังกรนะฮะสวยงามมากแต่ตอนนี้เพื่อนจะตายห่าอยู่แล้วครับวิ่งก่อนนะ เดี๋ยวโดนด่าฮะ อุ้ยโดนเฉยอะครับผม โดน M500 ซัดเข้าหัวนะฮะ ดึงเขาหน่อย ดึงหน่อยฮัลโหลดึงเขาหน่อย ไม่มีใครดึงเลย ทุกคนไม่มีใครดึงผมเลย <coughs> มีคนดึงแล้วมีคนดึงแล้ว พันยาครับพันยา เราจะมาเป็นตัวถ่วงทีมนะฮะเราจะไม่ทำอะไรครับเราจะมาโชว์อย่างเดียว โชว์ไอวอลกับโชว์ชุดนะฮะ ได้ปืนแล้วครับผม อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ สายป่านอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่นะ สายป่านไม่หลง <laughs> สายป่านไม่ได้หลงป่านะ อยู่ไหนนะ ไม่ตายนะ เรียบร้อยครับผมทีมเราชนะนะฮะ <coughs> ซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม วิ่งให้เกะกะอย่างเดียวนะครับ มาซื้อไปงั้นแหละครับซื้อไปก็ไม่ใช้นะฮะ ซื้อไปก็ไม่ได้ยิงนะครับเพราะเราจะมาป่วนคนเฉยๆนะฮะวิ่งเล่นเฉยๆนะฮะ ทอมสันนี่เป็นปืนที่ชอบมากเลยนะ ตั้งแต่มาเล่นในโหมดฟรีสไตล์ ลองมาเล่นดูผมว่า มันลากหัวง่ายทุกคน มันลากหัวง่ายเป็นปืนที่ว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยลากหัวง่ายมากอะ ทั้งเขาทั้งเราอะ ยับครับผมยับยูยี่ครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะปิดทั้งไมค์ทั้งไอ้นี่เลยแล้วกันนะครับ ทั้งเสียงเลยแล้วกัน เพื่อนขวาสองควงมาแล้วครับผมทำยังไงครับผม ดาวอยู่สองตัวซ้ำไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับโดนคนยิงจากข้างหลังนะฮะ เรียบร้อยครับทีมผมแพ้ไปเรียบร้อยนะครับเสมอกันที่ 1-1 นะฮะจังหวะนี้นะฮะ สายป่านหลงป่า เหมือนเดิมครับทอมสันเหมือนเดิมครับผมไม่มีตังค์ซื้อไอวอลครับรอบนี้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า วิ่งอ้อมแล้วจ้า โดนอีกแล้วจ้า พันยาก่อนจ้า เหมือนเห็นอยู่ตรงบ้าน2ชั้นตรงข้างหน้าผมนะ อยู่ไหนจ๊ะ นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เขาวิ่งขึ้นไปข้างบน ทุกคนเขาวิ่งขึ้นไปข้างบน ผมได้คิวปะเนี่ยได้1คิวนะฮะ เอาละครับผมเพื่อนเราห้ามฮะขึ้นไปสวนก็ทอมสันนะล่วงครับโดนเก็บไป1ฮะ <coughs> อีก2คนนะครับ สวยงามครับผมตัวสุดท้ายครับผมเรียบร้อยครับผมทีมผมชนะมาครับ 2-1 นะฮะ น่าอายมากครับผมคนอื่นเขายิงไป4ไป5ผมยิงไปแค่1นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราใช้ AK แล้วกันนะฮะ ขโมยของเพื่อนหมดนะครับตอนนี้ไม่มีตังค์ครับเพราะไม่ได้ยิง <laughs> เพื่อนเราซัดไป1นะฮะเราก็ยังวิ่งเล่นอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยกดไม่โดนทุกคนกดปุ่มแล้วมันไม่ไปอ่ะ เทพบุตรนัดสุดท้าย ซื้อไอ้บอลเพิ่มนะฮะ ไป หกนะทั้งสกาทั้ง AK เลยนะเราวิ่งก่อนด้วยนะฮะ พันยาก่อน ไม่เห็นหรือไงเนี่ย ดีนะไม่เจอทีมไม่โหดถ้าเจอทีมโหดแล้วเดี้ยงทั้งทีมไปแล้วนะ เรียบร้อยครับผมชนะ 4-1 นะครับ มาก็ชนะมา แบบงงๆนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าชนะได้ยังไงนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ วิ่งไปให้เขายิงตายกับ ไอวอลใหม่นะครับกับชุดใหม่นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับคลิปนี้ กดรับของรางวัลก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย กดเข้ามานี่อย่างเดียวนะก็ประมาณนี้นะ ชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงนะแต่ถามว่าผมชอบชุดอะไรมากกว่ากันก็คือชอบผู้หญิงมากกว่านะฮะเพราะว่า ผมว่ามันน่ารักดีอะทุกคนดูดิเนี่ยมีถุงมือเบสบอลด้วยจริงๆอ่ะ หลายๆคนเขาบอกว่าชุดนี้มันจะอยู่ในเซิร์ฟนอกอ่ะมันจะอยู่ในโกรอยัลนะให้เราหมุนเอา แต่พี่ไทยก็เอามาขายนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะสังเกตดูด้านหลังได้นะเป็น ถุงน่าจะเป็นถุงมือเบสบอลอ่ะเป็นถุงมือแมวด้วยเห็นปะน่ารักดี ก็ประมาณนี้ฮะเจอกันคลิปหน้าตอนนี้ก็หมดตูดแล้วทั้งเลือดขั้นพันเพชรทั้ง ชุด ตัวละครใหม่นะฮะโอเคเจอกัน คลิปหน้าอย่าลืมนะครับเติมน้อยๆไม่ต้องเติมเยอะนะครับเอาแค่ว่าเราไม่ลำบากนะครับผม แต่งตัว ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย